ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่รับชมนะฮะ มาให้กำลังใจหมอนทองถึงขอบสนามด้วยนะฮะขอบคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ ผู้ชมที่อยู่ขอบสนามที่อัฒจันทร์ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับแล้วก็ขอบคุณทาง FC ของหมอนทอง ระยองทุกคนและ FC ของทางมัธยมตากสินทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้น้องๆนะครับของทั้งสองจังหวัดเล่นได้ดีมากๆนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางมัธยมตากสินด้วยนะครับในการลุ้นในแมตช์ต่อไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยของมัธยมตากสินนะครับ เกมมีแพ้มีชนะนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยน้องๆแพ้แล้วก็คือเพื่อนกันนะครับ น้องๆแพ้แล้วก็คือเพื่อนกัน นะฮะเพราะว่ากีฬามันจะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ฮะป้อมอัคนี วันนี้ยิงได้แบบ2ประตูนะครับสวยมาก นะยิงได้2ประตูแบบสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บของก่อนขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวของมันหาย ผมเจ็บเข่ามากเลยเมื่อวานเข่าบิด ไปเตะบอลมาเดี๋ยวค่อยมาเก็บของ ผมไปดู คนที่ส่งใจส้มไม่ส่งไม่ได้นะครับเพราะว่าผมโดนแบน7 วัน นะฮะ เดี๋ยวน้องจะเข้าไปอาบน้ำนะเปลี่ยนชุดข้างในนิดนึงครับ เรา นะแป๊บนึงนะ ไป ขอโทษครับพี่
ครับพี่ แล้วก็ปิดจ็อบด้วยตัวเก่งไปไหน
ใช่ครับ
ใครจะขอลายเซ็นก็บอกนะครับผมเดี๋ยวผมเขียนให้
นะครับต้อง
ครบหรือยัง ครบกันหรือยัง
ป้อมเก่งครับเก่งทุกตัวเลยผม โหแดวหน้าก็รู้แตงนี่แบบบอลอยู่ไหนมีแตงที่นั่นนะดีมากแตงสุดยอดเลยแตงเก่งมาก นะครับ ผมข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวผมค่อยไปแป๊บนึงนะ โอเค แตงตัวสำคัญนะครับ แตงวันนี้เล่นดีมาก แตงปนวัฒน์นะครับจากของคุณพ่อปอกนะฮะ เดี๋ยวเรามาเก็บตกเดี๋ยวเราเข้าไปนั่ง recap พูดคุยกันเนาะ มีวาจาอะไรที่ไม่เหมาะสม หรือทำให้ ตะขิดตะขวงนะฮะต้องกราบขออภัย ทุกคนทุกท่านที่แบบอาจจะเข้ามาชมด้วยนะครับ อันนี้คือแบบบรรยายหรือภาค ตามสไตล์ตัวเองเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะ รับคู่ต่อสู้หรืออะไรแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเราเป็น FC ของทางหมอนทองวิทยานะครับก็อยากให้บรรยากาศในไลฟ์สนุกสนานเท่านั้นเองนะครับ ต้องขอบคุณทั้งแฟนหมอนทองแล้วก็ทางมัธยมตากสินระยองด้วยนะครับ เดี๋ยว สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้น้องแตงนะครับน้องแตงก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทผมอยากจะให้ทุกคน ผลักดันน้องแตงเยอะๆนะครับน้องแตงเก่งมากคนนี้แหละเชื่อผมเถอะ กองกลางที่หลายสโมสร ต้อง มีนะครับต้องแย่งกันแน่นอนสำหรับน้องแตงคนนี้เชื่อผมเถอะน้องแตงฮะ อนาคตเนี่ยทีมชาติขาดไม่ได้คนนี้ผมเชื่อผมเถอะนะฮะ นอกจากน้องเตน้องนาวแล้วนะฮะอีกหนึ่งคนเนี่ยที่เจอจรัสน้องแตงเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่โค้ชชอบผมบอกแค่นี้แหละฮะ สำหรับน้องเตแนวรุกแบบนี้โค้ชยิ่งชอบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงฮะ นี่ครับพ่อก็มาดูแลให้นะครับคุณพ่อ ก็มาดูแลความเรียบร้อยให้นะ เต้ เต้ เผื่อเต้ได้ยินนะฮะเต้เต้ เต้สวัสดีลูกเยี่ยม โอเค ช่วย save ให้นะครับมา save ให้นะครับโอเคน่ารักมาก คุณพ่อมา save ให้นะครับ ใช่ครับโอเค โอเค มาเดี๋ยวผมจะเรียกให้ แตงบ้างนะฮะ ฝากแคปบันทึกรูปของน้องเตหรือน้องแตงที่ผมสามารถทำได้ตอนนี้ นะครับไปดูด้วยแล้วกันนะฮะแม่อาจารย์สกลก็ฮอตมากสาวๆรุมล้อมมากอาจารย์สกลตอนนี้ อยากให้ดูอาจารย์สกลตอนนี้โอ้โหฮอตมากฮะนึกว่า ในแบบนะฮะหนุ่มคลีโอนะครับสาวๆแย่งกันถ่ายรูปเพียบเลยฮะ พรุ่งนี้แข่งกี่โมงไม่ทราบเลยครับทุกคนจ๋าเดี๋ยวต้องดูตารางให้นะ โอ้ยแค่นี้ก็เยอะมากๆแล้วครับทุกคนเยอะมากๆแล้ว เยอะมากๆแล้วนะ อ่ะ บ่าย 3:30เวลาเดิมโอเค จริงเหรอแต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะครับต้องขออนุญาตพี่ๆเขาแล้วทุกคนที่ไลฟ์นะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าต้องขออนุญาตพี่ๆขออนุญาตพี่ๆทุกคนที่มาไลฟ์แล้วนะครับว่า อาจจะขออนุญาตเสียงดังนะว่าเขาได้เต็มที่เลยเต็มที่เลยต้องก็เลยแบบ กล้าไลฟ์ไม่งั้นถ้าแบบ ภาคไม่สุดใส่ไม่เต็มอะฮะมันเหมือนเราขาดขาดเกินเกินทุกคนจ๋า ใช่ต้องขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะขอบคุณทุกคนนะ ใช่ครับ มันก็เลยต้องใส่เต็มอ่ะทุกคน แต่ขออนุญาตทุกคนแล้วนะครับ ของขวัญต้องโดนแบน7 วันครับ ก็คือต้องไม่มีสิทธิ์ได้ของขวัญเลยนะฮะ นะครับทุกคนต้องการแบบอยากจะสนับสนุนก็คือไม่ได้เลยครับวันนี้เพราะว่า ไม่มีครับไม่มี ครับผมต้องโดนแบน7 วันแต่ว่าอยากจะ แตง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 โอ้ไม่ได้ยินนะฮะ นิดนึงฮะใช่ น้องต้องรีบเข้าไปเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปทุกคนดังหมดอาจารย์สกลอยู่นู่นแล้วครับ เนี่ยฮะอาจารย์สกลฮอตมากไป น้องๆเข้าไปข้างในหมดแล้วนะ น้องนาวไม่รู้อยู่ไหนจะเจอน้องซี นี่ ซีอยู่นี่นะครับ ให้อย่างนั้นทุกคนนะครับ ถ้าที่ต้อมสามารถทำได้นะ แตงอยู่ไหนแตงเข้าไปแล้วครับ ใช่อันนี้ นะครับผมเพิ่มแสงให้ทุกคนนะครับทุกคนจะได้เข้ากล้องแบบสวยๆหล่อๆได้ครับเดี๋ยวผมนะจ้าสวัสดีครับเสียงรบกวนไหมครับเสียงรบกวนไหม
ไม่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 พี่เพิ่งมาแต่พี่ดูไลฟ์
อ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับกลัวเสียงรบกวนมาก
ไม่เลยไม่
น่ารักมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากคนฉะเชิงเทราไหมฮะ
ใช่
โอ้น่ารักจัง <laughs> สวัสดีครับเสียง อยากให้ซีกัน แป๊บนึงนะฮะ ซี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 
ทุกไลฟ์นะ
<laughs> ซีทักทายแฟนคลับหน่อยเลยลูกโอ้นะฮะน่ารักน่ารักครับขอบคุณครับจ๋า สวัสดีครับขอบคุณนะครับ อู้ฉะเชิงเทราน่ารักมากเลย
ใช่แล้วคนเสียงซาวน่ารักมากนะ
เสียดายไม่ได้มาแค่วันนี้
เอ้า
<laughs> ว่าหนุ่มคลีโอนะฮะนั่นโดเบิลแมนแล้วป่ะครับใครเกิดทัน ใครเกิดทันฮะหนุ่มโดเบิลแมนว่าเนอะสาวๆรุมมากเลย พรุ่งนี้จะ วันนี้มีคนไลฟ์ประมาณ10โอ้โห10 20 คนเลยนะวันนี้ถ้าไม่มีต้อมก็น่าจะมีคนอื่นไลฟ์อยู่นะ หมอนทองชนะต้มทน 5-1 ครับ ได้ครับได้เลยตัวเองอยากดูช่องไหนตัวเองไปดูได้เลยนะไม่เป็นไรครับต้อง ไม่ว่าครับสนับสนุนในทุกๆช่องเลยนะฮะ นะครับ แค่ทุกคนแค่แวะมาดูมาชมในช่องต้อมแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วครับ แล้วก็ถือว่าการทำภารกิจวันนี้ ป้อม ทักทาย FC หน่อยลูกเอ้ป้อมรีบไปละ
หมอนทองชนะ 5-1 ครับ ชนะระยอง อันนี้ก็น้องบีมนะครับน้องบีม น้องบีมน้องซีครับน้องซี มีเขินครับมีเขิน นาวยังไม่ออกมาครับ ออกตั้งวันที่31ธันวาครับ ไม่ไปครับมีแข่งที่ฉะเชิงเทรา3 วัน ไม่รู้หรืออาจจะไปแล้วมาแข่งตอนเย็นก็ได้ รอเตรอนาวออกมาก่อนนะครับเพราะอยู่ข้างใน น้องพีทเหรอ มาแล้วครับมาแล้วครับ น้องแตงกิ้วมาแล้วครับน้องแตงกิ้ว นาวมาแล้วนะครับนาว ออกมาแล้วนะครับทุกคน อันนี้เตสอง ป้อมยิง2ประตูครับป้อม บีมเดินออกไปแล้วครับเดี๋ยว ให้ดูเตกัน5-1ครับ5-1น้องเตออกมาแล้วครับน้องเต
ทีละคนทีละคน ทีละคนทีละคนไม่ต้องดันนะถ้าดันจะไม่ได้ถ้าคนทักผมให้ทีละคนทีละคน บอกวันนี้โชคดีนะคนไม่เยอะ ไม่คนอ่ะที่ว่าเมื่อเช้ามันเป็นช่วงU15 U13 อันนี้เอาขึ้นรถได้เลยใช่ไหมพี่
เต้ครับ เต้ครับ
ไม่ไลฟ์กี่โมง
ไลฟ์กี่โมง 3 ทุ่มครึ่ง
ไลฟ์แม่พอไลฟ์ 3 ทุ่มครึ่งนะ
3 ทุ่มครึ่งนะคะ เสื้อพร้อมกินนะคะ
เสื้อแม่พอเสื้อแข็ง
เนี่ยตัวนี้เลยน้องเตใส่ชนะวันนี้นะคะนี่คือจะช่วยจังหวัดไหนแม่พรอาจจะเฉลี่ยช่วยเหลือ หลายๆจังหวัดที่เขาประสบอุทกภัยอยู่ค่ะ
อันนี้อะไรครับประมูลใช่ไหมหรือ
อันนี้ของน้องนาวใช่ไหมไม่ได้เบอร์ 7 เบอร์ 7แล้วก็อันนี้ของน้องแตง น้องแตงเบอร์14ค่ะ
มีครบทุกคนเลย
เบอร์10แต่ว่าน้องบอกว่าแม่พรุ่งนี้ทำเสื้อมาให้ทันนะไม่งั้นไม่มีเสื้อใส่เตะ
เอา3 นาที 3 นาที 3 นาทีนะอาจารย์ก็รอเดี๋ยวอาจารย์ก็รอไป ถ่ายเลย ถ่ายเลย ขอลายเซ็น
ยายถ่ายเองน้องเต้ยิ้มหน่อยเต้ถ่ายกับด้วยยิ้มด้วยเต้น้องเต้
เต้ เต้เต้ เต้เต้
แม่ถามว่าเต้เป็นแบบว่าใช่หายใจไม่ออกเลย
ทุกคนให้น้องๆกลับบ้านนะผมขอลงไลฟ์กันนะ
เราจะเอาไป ประมงช่วยน้ำท่วมกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอามาให้ใหม่นะอูอยากจะได้ของทุกคนเลยจริงๆ
เอาไป
วันนี้ยึดไปก่อนเหรอ
อันนี้ยึดไปก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาส่งครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา
มาแลกกัน
เอามาแลกกันเอาตัวใหม่มาให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน่ารักมาก โอ้โห
เสื้อพร้อมกลิ่นไป
กินนม
FC บอกว่าไม่ให้ซักด้วยบอกแม่ปอนว่าไม่ต้องซัก
FC ไม่ให้ซัก
ไม่ให้ซักด้วย
ใช่ของแท้เนี่ยน้องป้อมตัวจริงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเอามาให้น้องใหม่นะคะน้องจะได้มีเปลี่ยนใส่ โอเค
ป้อม ทักทาย FC หน่อยลูก วันนี้ป้อมยิงได้2ประตูใช่ไหมครับ สุดยอดมากเลย เล่นดีมากฮะเล่นดีมากๆนะฮะเดี๋ยวผมไปหาน้องนาว น่ารักมากน่ารักมากนะป้อมครับ เดี๋ยวนะ มีน้องนาวน้องนาวอยู่ไหนน้องมาดูก่อน ป้อมอาจจะเดี๋ยวนะนิดนึงนี่ป้อมอีกรอบนึง FC เขาทักทายน้องป้อมอยู่ก็ดีใจกับป้อมอยู่นะฮะ หล่อมากหล่อมาก
มาทางไหน
เก่งเก่งเก่ง
ใช่ครับนั่งถ่าย
หล่อมากครับ
ขี้งอนไหมครับ
พี่ต่อยผมปะ
แหม เดี๋ยวนี้ดังแล้วโถเดี๋ยวพูดถึงเกงในนะอ้วน เกงใน3ตัวเนี่ยอ้วน
อ่ะเดี๋ยวผมน้องตัวนี้แล้วกัน สวัสดีครับมา น้องเตไปแล้ว ฝากอล์ฟเล่นดีมากสวัสดีลูกสวัสดี เอาน้องเตแยกกลับต่างหาก อ๋อเตแยกกลับต่างหาก เตแยกกลับไปแล้ว อ๋อเตกลับบ้านเตกลับบ้าน
ไปกับพ่อนะครับ
อ๋อโอเคครับ
เตไม่รู้ครับไปกับพ่อไปกับพ่อ
เตน่าจะไปกับพ่อโอเคครับ
เดี๋ยวเราเก็บเสื้อก่อนทุกคนเดี๋ยวหาย
เตกันวัดปอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เสื้อพร้อมเหงื่อ
เสื้อพร้อมเหงื่อเนี่ยได้มา4 คน
เสื้อพร้อมกิน
น้องเตแยกนะฮะน้องเตแยกไป นี่น้องนาวอ่ะ โอเคป่ะ นาวน่ารักโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่ได้มาเดี๋ยวเราส่งน้องๆตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราส่งตัวนี้ก่อน ครับ
แม่มาไหมพ่อ ขาว
นะครับ นาวอยู่นู่น นาวถ่ายกับแฟนคลับอยู่นะ
ถ่ายด้วยนะคะ
ได้ครับ
เป็นแฟนคลับ
น่ารักมาก เดี๋ยวนาวอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะทุกคน ดาราท่านหนึ่งแล้วน้องนาว
นาวมาอย่าง
นาวอยู่นี่ครับ น้องนุชไม่ได้มาครับ ได้ครับเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราต้องกลับบ้านเลย นะครับต้องก็เสียงใหม่ละน้องพิมพ์ยู16นั่งท้ายรถน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ยู16นะฮะ ไปแล้ว น่าจะถอยนะเดินหน้า ไปแล้วครับนาวคนสุดท้าย วันนี้คู่จิ้นนะฮะน้องเตกลับบ้านกับคุณพ่อกับคุณแม่ ไปแล้วนะรถขนฝัน
โอ้ยเร็วอาจารย์สกลจะทิ้งไว้นี่ก็ได้นะไม่ว่าอะไรเลยไม่ติดไม่ติด
<laughs>
ทิ้งนาวโอเค
เตกับจันใช่ไหมฮะ เสียงต้องก็หมดละเสียงเหมือนเริ่มหมดพลัง <laughs> ครับขออภัยด้วยนะน้องจะถอยรถจะถอยใช่ไหมคะโอเค
ไม่ใช่
รถจะถอย ทุกคนรถถอยนี้มาตรงนี้ก่อน <laughs> เพราะเขาจะถอยไง <laughs> เกือบต้องไปส่งนาว ใช่ครับ อ่ะ ให้ดูบรรยากาศทุกคนจะได้เก็บคลิปไว้ว่า นะครับ คนเยอะนะ ไม่ใช่ไม่น้อยนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เยอะ ชนะ 5-1 จ้า ไปแล้วขับรถดีนะครับ จำได้ครับจำได้ น่ารักมาก เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ มังนุษไม่ได้มาครับ เต้กลับกับพ่อกับแม่ครับ น่าจะไปกับบ้าน น่าจะไปบ้าน รู้สึกว่าจะไปทำฟันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ ไปทำฟันหรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจผมถามแม่ละ อ๋อแม่บอกไปถอนฟันใช่ไหม ชนะ 5-1 ครับ สกอร์เท่าไหร่ 5-1 ครับ ใครยิงบ้างฮะ มีน้องเตน้องป้อมนะฮะ น้องเตน้องป้อมน้องพีค น้อง ใครอีกอ่ะโอ้โหน้องซีเหรอ เยอะมาก น้องป้อม2ลูกอ่ะเต1ลูก นาวเจษฎาอีก นะครับ ไปแล้วอาจารย์ไปแล้วไปแล้วนะเด็กๆไปแล้วนะครับ มาละรถขนฝัน ไปแล้ว นี่คือ แต่ว่าเรา complete แล้วนะ การที่แบบมาตรงนี้เราก็คือ complete ตรงนี้แล้วนะ ไป นะครับมันเป็นช่วงระยะช่วงจังหวะของชีวิตช่วงหนึ่งนะครับ ของน้องๆ นะฮะ <laughs> แต่ละคน <laughs> สุดยอดจริงๆ
บรรยากาศหลังแข่งขันเสร็จนะคะ ของน้องๆทีมหมอนทอง ก็จะมี FC นะมาขอถ่ายรูปมาขอลายเซ็นกันเยอะเลยนะคะ นี่น้องๆก็กลับแล้วนะจ๊ะ